กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสู้กูสู้คนนะครับผม ในถาดเท่านี้ก็คือโดนัทมันกุ้งนะครับผม นี่อันนี้ปั้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมปั้นเป็นรูปโดนัทครับผม นี่เพราะว่ามันมีรูนะครับผมโดนัทต้องมีรูนะพี่น้อง เดี๋ยวเข้าไปเบิ้งตอนทอดกันเลยครับผม ว่าสีสันของมันมันสิสวยขนาดไหนพี่น้องนี่นะครับผมเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ยังไม่ทอดเด้อพี่น้อง นี่พี่น้อง อันนี้ทอดไปประมาณไม่ถึงหนึ่งนาทีนะครับผม เพราะว่ามันใส่เกล็ดขนมปังน้ำเด้อพี่น้อง สีมันก็เลยเหลืองเร็วพี่น้อง นี่ครับผมหน้าตาที่เป็นประมาณนี้นะครับผมเป็นทั้งไหนพี่น้อง สวยงามบ่ครับผม ทอดมันโดนัทกุ้งนะครับผมสียังสวยเลยพี่น้อง อันนี้ข้างในมันบ่ทันได้สุกเลยเนี่ยพี่น้อง ก็เลยได้ใส่ชึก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 อ่อนเอานะครับผม เพราะว่ามันเว้าบ่ได้พี่น้องก็ต้องได้เว้าชึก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 เอานะครับผม นี่ครับผม ใช้ชึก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 อ่อนข้างในมันถึงจะสุกนะครับผม ถ้าใส่ชึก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 แห้ง เดี๋ยวแป้งข้างนอกมันสิไหม้นะครับผมเดี๋ยวเกล็ดขนมปังของเรามันจะไหม้นะพี่น้อง นี่ครับผม สียังสวยเลยพี่น้อง เป็นตาแซ่บมากเลยครับผม เป็นตาแซ่บมากครับ